กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่อง และ FC ที่รักทุกท่านครับ เริ่มเดือนใหม่ครับ EP ที่ 1 ครับ ประจำเดือนกันยายนปีพ.ศ. 2568 ครับ มาใหม่ๆ สวยๆ คมๆ มันๆ เลยครับ แซ่บๆ เลยครับ รายการที่ 1 ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณพระพุทธชินราชครับ เนื้อโลหะเก่าๆ ขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ 2 ครับ เป็นพระปิดตาครับ เนื้อผงคลุกรักครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 3 ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ ด้านหลังปั๊มตายางครับ รูปเจดีย์ครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 4 ครับ เป็นพระพุทธหล่อโบราณครับ เนื้อเมฆพัดครับ เนื้อมันๆ เลยครับ ออกปีกแมลงทับเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 5 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อมันๆ เลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 6 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหนึกนุ่มเลยครับ ด้านหลังเป็นภาษาจีนครับ นุ่มๆ แน่นๆ เลยครับ รายการที่ 7 ครับ เป็นหนังหน้าผากเสือครับ จารอักขระเลขยันต์นี่ครับ เมตตามหาอุด มหาอำนาจ มหาบารมีครับ แคล้วคลาดปลอดภัยครับ ค้าขายร่ำรวยครับ หนังหน้าผากเสือครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 8 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ ใต้ฐานจารอักขระเลขยันต์ครับ หลวงพ่อพิษปลุกเสกครับ หลวงพ่อพิษวัดคำมังครับ เมืองพิจิตรครับ รายการที่ 9 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลๆเลยครับ ด้านหลังปั๊มหมึกรูปเจดีย์ครับ รายการที่ 10 ครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อเมฆพัดครับ เนื้อมันๆวาวๆเลยครับ ออกปีกแมลงทับเลยครับ รายการที่ 11 ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปครับ ที่ระลึก 2476 ครับ พิมพ์ฝีมือชาวบ้านครับ หล่อได้สวยงามเหมือนจริงครับ สวยงามอย่างนี้ก็300 บาทครับ ไม่รักไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ รายการที่ 12 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นรูปหล่อปั๊มครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ รายการที่ 13 ครับ เป็นหล่อโบราณพระสังกระจายครับ น่าจะออกวัดขวางครับ หลวงพ่อเงินปลุกเสกครับ สังกระจายพุงพุ้ยครับ อิ่มไม่มีอดครับ เหลือกินเหลือใช้ครับ รายการที่ 14 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อมันๆแก่งๆเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาครับ รายการที่ 15 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ เก่าๆแตกลายงาเลยครับ รายการที่ 16 ครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับ ด้านหลังตอกโค้ดเลยครับ เนื้อโลหะมันๆเลยครับ เนื้อชินตะกั่วครับ รายการที่17ครับ เป็นพระสมเด็จเกศบัวตูมครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ ผ่านการเวลามาอย่างเนิ่นนานครับ เวลาหมุนเปลี่ยนแปลงไปครับ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนครับ รายการที่18ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับเนื้อเปียกทองคำครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำครับเลือนลางแทบมองไม่เห็นเลยครับ เก่าไม่เก่าครับ300 บาทครับ ถูกใจได้เลยครับ รายการที่29ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ องค์นี้เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาครับ รายการที่20ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเปียกทองคำครับ พิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่21ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่22ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ สวยทุกมุมครับ สวยทุกองศาครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่23ครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณหลังยันยุ่งครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่24ครับ เป็นหล่อโบราณสมเด็จโตครับ พิมพ์อุ้มบาทครับ เจ้าของตำนานครับสมเด็จอันลือลั่นสถานฟ้าครับ สมเด็จเงินล้านครับ รายการที่ 25 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลนุ่มนุ่มนุ่มเลยครับเลี่ยมกรอบ เก่าโบราณครับ รายการที่ 26 ครับเป็นพระสมเด็จเก่าครับ ด้านหลังฝังตะกรุด2ดอกครับ เนื้อแก่งแก่งเก่าเก่าแน่นแน่นพุนพุนเลยครับ รายการที่ 27 ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผง คุกลักหลังแบบครับ เนื้อแห้งๆเลยครับ เก่าตามกาลเวลาครับ300 บาทครับ ไม่บูชาไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ รายการที่ 28 ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะครับ สวยๆคมๆเลยครับ เนื้อโลหะลมดำครับ รายการที่ 29 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์7ชั้นอกล่องหูบายสีครับ เนื้อแก่งๆเก่าๆเลยครับ สมเด็จเกศชัยโยครับ รายการที่ 30 ครับ เป็นพระล่วงหลังรางปืนครับเนื้อชินตะกั่วครับเป็นพระกุครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ สวยๆคมๆเก่าๆเลยครับพุทธศิลป์ งดงามอลังการงานสร้างเลยครับ รายการที่ 31 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์แปะยิ้มครับ ยิ้มแก้มปีเลยครับ ยิ้มอย่างมีความสุขครับไม่ได้เสแสร้งหลอกลวงครับ300 บาทครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่ 32 ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับองค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่ 33 ครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ เนื้อเมฆสิทธิ์ครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับใส่ไข่2ฟองครับ กำลังหนึกนุ่มมันๆเลยครับ สดสดร้อนร้อนเลยครับรายการที่1ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ น่าจะเป็นรุ่นช้างคู่ครับ รายการที่2ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ สวยๆคมๆเลยครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ รายการที่3ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่4ครับเป็นรูปหล่อโบราณเนื้อเมฆพัดครับ หลวงพ่อบุญครับ มีอักขระเลขยันต์ทั้งองค์เลยครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาครับ กรอบสีฟ้าครับ สีฟ้าสดใสครับ รายการที่5ครับเป็นพระกิ่งไพลีพินาศครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่6ครับเป็นพระสมเด็จ เกศชัยโยครับพิมพ์7ชั้นอกล่องหูบายสีครับ เนื้อผงอมเหลืองครับเหลืองฟักทองเลยครับ ฟักทองแตงไทยเลยครับ รายการที่7ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่สุขครับ ด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการสุดท้ายครับท้ายสุดครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะออกวัดห้วยเขนครับเนื้อโลหะเก่าๆเลยครับออกพายเงินเลยครับ เก่าไม่เก่าครับ กรอบแตกลายงาเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆงามๆยามเช้าๆครับ มาใหม่ๆเลยครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ ถูกใจได้เลยครับ ราคาบางๆเบาๆครับ ขอบคุณครับ